KinjiKidsClub ฝากกด subscribe ที่นี่นะคะ
น้องคินครับ เราไปแปรงฟันกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะ
ไม่ ไม่
น้องคิน ถ้าน้องคินไม่แปรงฟันทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟันก็จะมีเศษอาหารติดอยู่ และเศษอาหารก็จะกลายเป็นเชื้อฟันผุนะครับ และเมื่อฟันผุเราก็จะปวดฟันมาก ในที่สุดเราก็ต้องไปหาคุณหมอให้อุดฟัน หรือถอนฟันเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงควรแปรงฟันให้สะอาด เพื่อฟันของเราจะได้ไม่ผุนะครับ ตกลงน้องคินจะยอมไปแปรงฟันให้หม่าม้ายังครับ
ตกลงนะคะ